พิธีนะครับเรียบร้อยแล้ว
นะครับนะครับเรียน ได้ นะครับกล่าวว่าญาติทาง ญาติธรรมในส่วนของ การเรื่องนี้นะครับไปรอดไปสัก วันนี้ สองร้อยนะครับสองร้อยกว่าท่านสองร้อยกว่า
ก็ท่านที่เชือกที่หกครับท่านผู้การ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานศีละนะครับการแสดงศีละ
ยาเสพติดแห่งหนึ่ง นะคือสำนักงานปปสนั่นเองนะปีล่าสุดไอ้นะคิดตามนะไม่ต้องตอบก็ได้แก้อย่างไร สูงที่สุดในประเทศไทย นะครับเมื่อเทียบกับจำนวนประชากรที่มีอยู่จะแก้ปัญหาให้สำเร็จได้ นะครับให้แก้ปัญหา
มีความสำคัญ แม้เราจะเป็นหนึ่ง เดียว ของระบอบประชาธิปไตย คือถึงปีนี้หกปี แต่พอในปีที่สี่ มีการเลือกตั้งคนรู้จักพี่น้องในมุมของ เป็น มารังแกประชาชนจะขจัดผู้มีอิทธิ
คุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ย เรายังมีรายได้น้อย แล้วก็ประสบปัญหาซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาล จำเป็นต้องมาแก้ไข เนื่องจากว่า ในระหว่างที่รอโครงการ ของรัฐบาล ดิจิทัลวอลเล็ตที่ที่จะเกิดขึ้นนั้นนะซึ่งในโครงการนี้จะมีจุดดีก็คือเป็นการ สร้างความเจริญให้กับชุมชนท้องถิ่นเป็นการ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเนื่องจากว่าใช้พื้นที่ และใช้คนในพื้นที่เป็นฐานบ้านไหนมี สิบคน ถ้าเกิดว่าในสิบคนอยู่ในเกณฑ์ อายุสิบหกขึ้นไปก็จะได้แสนบาทลักษณะนี้ซึ่งซึ่งไอการพัฒนาลักษณะนี้เราเราเกิดขึ้นน้อยเพราะปกติเราจัดงบประมาณให้กับประเทศเนี่ยอย่างสามล้านล้านสี่แสนเนี่ยปรากฏว่าเป็นงบจากส่วนไปส่วนกลางและส่วนภูมิภาคสัก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในท้องถิ่นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ คือมันเลยทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่น่าจะมีมิติของเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็โดยเฉพาะในครั้งนี้โดยจังหวัดนราธิวาสเนี่ย ถ้าดูในเรื่องของการศึกษา แม้แต่เราจะมีการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาบังคับ กำหนดไว้แต่ก็ ตัวเลขหนึ่งก็คือผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะ เป็นคนไม่เรียนหนังสือ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ถ้ารวมๆประมาณเกือบ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการศึกษาต่ำกว่าการศึกษา ขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลจ่ายเงินให้เรียนฟรีนะดังนี้จึงจึงมีปัญหาเรื่องด้านการศึกษาและปัญหาที่กระทบมาอีกทีก็เรื่องยาเสพติดนะ ดังนั้นจะเห็นว่าการศึกษาก็จะทำให้คนถ้าคนไม่มีการศึกษาก็จะไปติดยาเสพติด แล้วคนติดยาเสพติดก็ไปติดคุกมันจะเป็นวงจรที่แก้ไม่ได้